Hello Hello ตามสัญญานะครับที่บอกว่าป๋าจะ Reaction Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สามสิบ ให้ แต่แบบโอ้เมื่อกี้แอบเห็นหน้าปกนิดนึงเขาพูดนั้น กลับมาช่วยพวกเราแล้วใช่ไหมคำตอบจะใช่หรือไม่เราต้องไปดูกัน พี่สาม เอาล่ะพี่ใหญ่ร่างตาสีแดง โอเค โอเคช่วยพี่สามได้ก่อน อู้อือ หมัดดุนดุน อย่านะเว้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรเหมือนจะเป็น มันจะเป็น hoverboard เหรอ เอาเรื่องว่ะ โอ้พี่ใหญ่ร่างตาสีแดงนี่คือโคตรโหด พี่ใหญ่มันก็คือพี่ใหญ่อะทุกคน ดูดิ เคาน์เตอร์ไททันเหรอ เอาเอาเอา อย่านะเว้ย เฮ้ยพี่ใหญ่มีเสียงด้วย เอาละ ตายซะ very good ไม่ต้องถึงมือ เดี๋ยวก่อนนะ แกบ้าหรือเปล่า โอ้โหให้ตายเถอะ เฮ้ยพี่ใหญ่ อ่าโอเค
Oh, what an epic fail. Hmm,
อีเจ๊ม่วง
I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to conquer.
เอ็งแกนั่นแหละต้องตายเจ๊ม่วง เฮ้ยไอเคาน์เตอร์ ทุกคนขนลุก ขนลุกขนชัน พี่มาแล้วใช่ไหม โอ้ พี่มาแล้วพี่ เบิงใช่เต็มตาไอ้เจ๊ม่วง ทุกคนดูความอลังการนั่นสิ
No, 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 no!
No no อะไรอะ yes yes
No! Activate your rage mod! Now!
มันมี rage mode อีกเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันโมโหแล้วทุกคน อย่าอย่ามาเฟี้ยวอย่ามาเฟี้ยวกับพี่นาฬิกาคอกไททัน
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always...
อึ้งอะดิ อึ้งอะดิว่ามาอยู่นี่ได้ไง เจอพลังควบคุมเวลา งงงงเลย แกน่ะได้ตายไปแล้วเป็นไงโอ้โหนี่มันพลังแห่งดีโอ เคาน์เตอร์ไททันที่บอกว่าจะมาจัดการไทไททันทุกคน ตูมเจม่วงเอาละ ถึงเวลาที่เราจะได้แก้แค้นให้กับ leader ของเรา
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with.
เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้เหมือนวิญญาณทุกคนออกมา ออกมาแบบดู โอ้โหพี่สามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่สามยังยังเนอะยังเนอะ ยังไม่เป็นไรเนอะพี่สามเนอะ โอเคโอ้โหยังยาวผมกลับมามีพลังวังชาทุกอย่างกลับมาปกติ โคตรโหดอะ Titan Clock อะไรเฮ้ยจะบอกนะมันยังไม่ตายอีกอะ โอ้ มันยังไม่ตายอีกทุกคน อะไรวะเนี่ย มันต้องมีจุดอ่อนดิ ใช้ช่วงเวลาที่หยุดเวลานี้คิดไหนไหนหาจุดอ่อนมัน ดาบมันสามารถวาดเป็นอะไรดะอะไรได้สักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ปล่อยไปในช่วงเวลาที่หยุดอยู่ได้เอ้ยอะไรอ่ะอะไรดูไม่ทันเลยกำลังพูด คืออะไรเมื่อกี้ เนี่ยเหมือนอะไรระเบิดสักอย่างหนึ่งนะ อะไรมันคืออะไรอ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ อะไรน่าเบื่อ โอเคซ่อมแขนให้พี่ใหญ่ เยี่ยมมาก ได้โอเคตกลง เอ๊ะ โอ้ดูดูดูแบบ ดูชุดเกราะนั่นสิทุกคนอลังการงานจัดๆณค่ำคืน มันเป็นแมมันเป็นแมงมุมจริงๆด้วยทุกคนเห็นไหมมันมีแปดตา เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคือทฤษฎีที่ป๋าคิดมาเนี่ยผิดหมดเลยนะคือคนที่ช่วยพี่สามจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ร่างตาสีแดงนะครับป๋าก็ลืมไปว่าในจักรวาลนี้เนี่ย พี่ใหญ่มันมีร่างแบบ ร่างเขาเรียกร่างเลสอะร่างโกรธอะตาเขาจะสีแดงแล้วแบบ ความเก่งเขาจะขึ้นเพิ่มขึ้นมา สองสาม เท่าเลยแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจะขาดสติไปช่วงเวลาหนึ่งนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นขาดสติแบบ ดิวไททันอะยังแบบยังขาดสติแต่ว่ายังรู้ว่าตัวเองสู้เพื่ออะไรอะนะโอ้พี่สามจักรวาลนี้คือเละดูดูความโหดนั่นสิ แบบยิงไปด้วยต่อยไปด้วยอะคือแบบกะเอาตายอย่างเดียวนะ เนี่ยแล้วตอนนี้เราเพิ่งได้รู้ว่าพี่ใหญ่ มีเสียงด้วยพี่ใหญ่แบบ โมโหอ่ะโอ้โหมีมีขู่ด้วยพี่ใหญ่ไม่มีลำโพงไม่ใช่เหรอเอาเสียงมาจากไหนได้ตรงนี้เนี่ยนึกว่าเออ อาจจะชนะแล้วก็ได้ เคาน์เตอร์ไททันน่าจะเป็นแค่ชื่อที่สร้างมาเพื่อขู่ขวัญเราเท่านั้นแต่มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ทุกคน <laughs> ดู หัวขาดไปแล้วมันก็ต่อกลับมาได้หรือว่าจริงๆแล้วพลังสีม่วงนั้นมันจะเป็นพลังที่เอาไว้ แบบเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันพลังสีม่วงนั่นนะออกมาจากตัวแมงมุมที่เราเห็นของฉากจบนั้นเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันกลายเป็นตัวเคาน์เตอร์ไททันอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้คือทฤษฎีที่ป๋าคิดขึ้นเองนะทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับโอ้โหแล้วฉากนี้ ฉากนี้คือแบบทำให้ป๋าขนลุกขนพอง เออดาบนี้ได้เขาได้ต้นแบบมาจากเกมอะไรใครใครรู้บอกด้วยนะ เนี่ยแล้วช่วงเวลาที่ดาบเนี่ย movement ของดาบเนี่ยมันจะเป็นคลื่นด้วยนะเป็นคลื่นมิติอ่ะเขาเรียกว่าคลื่นอะไรอ่ะคลื่นภาพทับซ้อนกันอ่ะก็เท่ดีนะ ดูชุดเกราะนั่นสิ ดูความอลังการนั่นสิ แบบถือเคาน์เตอร์ไททันขึ้นมาอย่างเงี้ยเหวี่ยงโอ้โหโคตรแข็งแรง ดู ดู
No, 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 no!
เจม่วงถึงกับงง no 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 เลย อ่ะ แล้วมาถึงท่อนนี้เราก็ได้รู้ว่า ไอ้เคาน์เตอร์ไททันเนี่ย มีโหมดโกรธด้วยนะ เหมือนพี่ใหญ่คือ activate rage mode ได้ คือพี่ใหญ่เขาเขาจะเหมือนจะเปิดขึ้นมาเองไม่ได้นะ ต้องให้อารมณ์เขาโกรธจริงๆ เขาถึงจะเป็นตาสีแดงเป็น rage mode ได้ แต่สำหรับ Counter Titan เนี่ย activate rage mode ได้เลย นี่ฉากนี้กำลังโม้อยู่ดีๆโผล่มาข้างหลังแล้ว แกคงไม่รู้สินะว่าข้าคือลูกศิษย์ของ ดี โอ The World Savaludo โผล่มาข้างหลังแล้ว งง งงเลย ไอ้ตรงเนี้ยคือ เอ่อ โดน Clock Titan น่ะ วาดดาบไป วาดดาบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ผลักไปนะครับ ซึ่งมันจะไปคล้ายๆกับพลังของ ดี โอ นะ ดี โอ เวลามันจะโจมตีระยะไกลในขณะที่เวลาหยุดหมุนอยู่มันจะปามีด ปามีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บในขณะที่อยู่ในมิติที่หยุดเวลาอยู่ แล้วพอเวลากลับมาเดินใหม่ มีดมันก็จะแบบ มีดมันก็จะโดนอ่ะ คือหลบไม่ทันอ่ะ ยากที่จะหลบทันอ่ะ โอ้โห ฉากนี้คือแบบ วิญญาณ leader วิญญาณ เอ่อ เหล่า Drillman ทั้งหลาย ที่โดนอีเจม่วงจัดการไปมายืนเป็นสักขีพยานกันนะทุกคน แกไม่รอดแน่ ไอ้คนเจม่วง แต่เอาจริงก็ไม่นึกว่าเจม่วงจะอายุสั้นขนาดนี้นะ นึกว่าจะแบบเป็นคู่ต่อสู้ที่เราต้องต่อสู้กันไปแบบยืดเยื้อนิดนึง แต่ก็แบบนะ พอมาเจออ่า Clock Titan แบบอัปเกรดมาแล้วเนี่ย มันก็ยากที่จะสู้ด้วยนะ ได้ด้วยนะ Titan Clock เนี่ยเก่งที่สุดของจักรวาลนี้แล้ว คือเอาง่ายๆ ใครก็ตามที่มีความสามารถที่เล่นกับเวลาได้เนี่ย มันค่อนข้างจะสู้ยาก มันเก่งทั้งบู๊ เก่งทั้งรักษา เก่งทั้งอะไรแบบ มันเก่งไปหมดอะพวกที่สามารถเล่นกับเวลาได้อะอันนี้ป๋าคิดว่าน่าจะเป็นลูกตาของไอ้เคาน์เตอร์ไททันนะ ซึ่ง เนี่ย มัน มันสามารถ generate อาวุธของเหล่าไททันได้ หรือว่าความสามารถในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก๊อปปี้อาวุธอ่ะ มันมาจากดวงตาพวกนั้นหรือเปล่า แต่แบบ ถึงจะก๊อปปี้ไปก็เท่านั้นน่ะ เจอพลังหยุดเวลาไป มันสู้ยากอะทุกคน คือเอาจริง Clock Titan ของเราอะมันโกง โกงจัดเลยอะถ้าเกิดว่าฝั่ง Skibidi Toilet อะมันไม่ มันไม่เก่ง ก็คือมัน มันก็เนื้อเรื่องไม่สนุกแน่นอน นะ ถ้ามันตายง่ายๆเนี่ย เนื้อเรื่องไม่สนุกแน่นอน เพราะว่าก็อย่างที่เห็น เออ ตรงนี้คืออะไรทุกคน คอมเมนต์บอกป๋าหน่อย ระเบิดเลยเนี่ยคืออะไร เหมือนจะเป็นนาฬิกาอะไรสักอย่างอะ แล้วก็มองไปทางหอนาฬิกา หอนาฬิกานี่มันมีความสำคัญอะไรนะทุกคน เอ๊ะทุกคน มันหมายความว่ายังไงหอนาฬิกานี้เนี่ย คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ คือพี่สามอะนาฬิกาข้อมือเขาระเบิด แล้วเขาก็จ้องมองไปที่หอนาฬิกา มันหมายความว่ายังไง ใครรู้ป่าที่ เท่านั้นไม่พอพี่สามยังบอกว่าน่าเบื่อ แล้วก็ขโมยหนีไปอีก คืออะไรอ่ะ เขาจะสื่ออะไร ต่อมาหลังจากที่ Titan Clock รักษาแขนให้พี่ใหญ่แล้ว ก็ แยกกันไปกับฐานไปหรือว่ากลับไปทำภารกิจต่อ เนี่ย ขนาด Titan Clock ยังมองมาที่หอนาฬิกาเลย หอนาฬิกานี่มันมีความสำคัญอะไรเหรอ เขาทิ้งปมอะไรไว้อะทุกคน อะไรอะคืออะไรอะ คุณกายคุณแมว ช่วยตอบป๋าด้วย มันคืออะไรเขาจะทิ้งปมอะไรไว้ <laughs> อ่ะ ต่อมาเราก็จะได้เห็นเจ้าแมงมุมนี่ นี่น่าจะเป็นร่างที่แท้จริงของเจ้าเคาน์เตอร์ไททันนะ อืม เหมือนตัวใน Half-Life เลยตัวที่เกาะหัวคนแล้วให้กลายเป็นซอมบี้อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ศพเคาน์เตอร์ไททันหรือศพเจม่วง เอ๊ะรูปภาพดูไม่ค่อยชัดทุกคน น่าจะเคาน์เตอร์ไททันแหละเนอะ ไม่น่าใช่เจม่วงหรอก เจม่วงน่าจะตายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ แต่ว่าเคาน์เตอร์ไททันเนี่ยยังไม่ตุยนะ เอาล่ะทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet จากจักรวาล Dom Studio นะครับ มีความคิดเห็นอะไรหรือว่ารู้อะไรมาเนี่ย คอมเมนต์บอกป๋าแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกทฤษฎีของทุกคนป๋าอ่านหมดนะ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยอ่ะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ